จู่ๆท้องฟ้าก็แตกเป็นเสียงแล้วก็มีคนสองคนร่วงลงมานี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยเฮ้ยหัวทองตรงนั้นน่ะหลีกทางไปให้ตำรวจเอ้ยไม่ใช่อัศวินหน่วยข่าวกรองเข้าไปดูที่เกิดเหตุก่อน เป็นยังไงบ้างครับท่านอัศวินเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นท่านทราบหรือเปล่า แต่งตัวแปลกๆดูเหมือนว่าสองคนนั้นจะไม่ใช่คนจากโลกของเราแน่ๆเลยเฮ้ยส่งคนไปแจ้งท่านราชาสิว่าให้ส่งนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดมาที่นี่เดี๋ยวนี้เลย เจอนี่หน่อยเป็นไง เฮ้ยดูบนท้องฟ้านั่นสิมีอะไรพุ่งมาอีกแล้วอ่ะดูเหมือนว่ารอบนี้จะเป็นคนของโลกเรานะ พระเอกมาแล้ว นั่นมันนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของโลกเรานี่นะโอ้โห อยู่ๆก็ได้เห็นแบบตัวเป็นๆแบบใกล้ๆถือเป็นบุญตาของพวกเราแล้วว่ะเพื่อนเฮ้ย พวกแกไม่ใช่คนจากโลกของเรางั้นสินะ ย่า วายตายใครมาเปล่งแสงสู้พระอาทิตย์กัน เหรอ เชี่ยอะไรวะ อ้าฮ่า ว้ายแล้ว เหรอ เจ้าพวกบ้านี่ มันเป็นใครกันแน่วะ ทีแรกข้าก็นึกว่าเจ้าจะอยู่ในระดับที่สูงกว่านี้ เห็นทีข้าคงจะคิดผิดงั้นสินะ แต่ว่า นี่คือพลังทั้งหมดที่เจ้ามีแล้วจริงๆอย่างนั้นหรือ ฉันน่ะ ยังไม่ได้เอาจริงเลยด้วยซ้ำฮ่า ไอ้พวกปีศาจพวกนี้มันมาจากไหนกันแน่ ฮ่า ย่า ลองนี่หน่อยเป็นไง ย่า ตายแน่ตายแง่แก่ตายแน่ไม่ต้องสงสัย ว้า ทำลายดาวทั้งดวงได้ด้วยเพียงแค่การต่อยครั้งเดียวงั้นเหรอแบบนี้โลกของเราจะเพแล้วล่ะโทษทีนะชาวประชาต่างโลกทั้งหลายตอนนี้รบกวนพวกเธอไปอยู่ที่อื่นก่อนละกัน เอาไว้พวกฉันสู้กันเสร็จจะกลับมาซ่อมจักรวาลให้
เกิดอะไรขึ้น
พลังนี้มันณตรงนั้นเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นน่ะ ฮะ
ฮะ ออร่านี้มันไม่ผิดแน่ไอ้เจ้าเฮนรี่มันอยู่ตรงนั้นเอง
ดาวพลูโต นี่ระเบิดดาวเป็นว่าเล่นเลย เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง โอ้โห ทุกคนครับในที่สุดตอนนี้ไอ้หนุ่มชุดดำหยานเซินก็ปรากฏตัวขึ้นให้เห็นอีกครั้งแล้วล่ะครับหลังจากที่ดาวพลูโตระเบิดดังตูมแล้วหมอกควันก็ได้จางลงเขาคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในขณะที่ทางฝั่งของนักเรียนโรงเรียนเซียวเซียนเองก็กำลังวุ่นวายอยู่กับการต่อสู้กับเหล่าทวยเทพทั้งหลานปิงจื้อหาวหัวหน้าห้องและรองหัวหน้าห้องเองต่างก็ได้รับชุดเกราะสุดเท่จากเหล่าพวกหุ่นยนต์และด้วยพลังที่เพิ่มขึ้นอย่างมากมายมหาศาลก็ทำให้พวกเขาต่อกรกับเทพพวกนั้นได้อย่างไม่ยากเย็นพูดได้ว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งสองฝั่งแต่ไม่ว่าฝากฝั่งไหนก็ตามก็เข้มข้นจนเลือกไม่ถูกจริงๆเลยล่ะครับว่าจะต้องโฟกัสไปที่ฝั่งไหนแบบนี้ต้องติดตามรับชมกันต่อไปแบบไม่ให้พลาดสายตากันเลยทีเดียวเชียวล่ะครับเฮ้ยไอ้ตะลุงนักข่าวนี่จู่ๆก็พูดเร็วขึ้นมาเฉยเลยอะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เห็นท่านอาจารย์เป็นแบบนี้นะ
อะไรกันน่ะเจ้าหนุ่มนั่นไม่ใช่เฮนรี่นี่นะนั่นเจ้านั่นใช่มนุษย์โลกจริงๆหรือเปล่าน่ะทำไมออร่าของมันถึงได้น่ากลัวขนาดนี้
ฮะ
เฮ้ย เฮ้
แล้วนั่นมันพลังของใครกันอีกล่ะเนี่ย
บ้าเอ้ยอยากรู้จริงๆว่าหมอนั่นเป็นใครกันน่ะ
โอ้พระสงฆ์นั่นมันเฮนรี่นี่นะ ชาวโลกทุกคนครับนี่ถือได้ว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ในรอบ100 ปีเลยก็ว่าได้ทั้งไอ้หนุ่มชุดดำหยานเซินและเฮนรี่ตัวตนที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลของเราที่เคยมีมาได้มาเจอมาปะกันแหมซึ่งทางฝั่งของเฮนรี่ถือได้ว่าเขาคนนี้คือโคตรของโคตรบรรพบุรุษของเราฮีโร่ทุกคนบนโลกก็ว่าได้เพราะเมื่อนานมาแล้วเขาคนนี้ได้แบ่งพลังให้กับทุกคนบนโลกในส่วนของไอ้หนุ่มชุดดำหยานเซินเองถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แบ่งพลังให้กับใครแต่วิชาความรู้ของเขานั้นถือได้ว่าเป็นสุดยอดวิชาที่ทำให้มนุษย์ก้าวข้ามขีดจำกัดจนเป็นสุดยอดมนุษย์ได้ แล้วนี่ทำไมจู่ๆสองคนนี้ถึงได้มาสู้กันล่ะครับเนี่ยเฮ้ยลุงนี่ลุงพากย์มั่วหรือเปล่าลุงรู้ได้ยังไงว่าไอ้หัวทองที่สู้กับหยานเซินอยู่ตรงนั้นคือเฮนรี่นะนี่ไอ้หนุ่มเอ็งหัดอ่านหนังสือซะบ้างนะในหนังสือก็มีข้อมูลเต็มไปหมดเอ็งจะมาหาว่าข้ามั่วได้ยังไงในฐานะที่ข้าเป็นผู้ประกาศนักข่าวที่มีอายุยืนยาวกว่า600 ปีข้าน่ะอ่านหนังสือมาไม่รู้กี่เล่มต่อกี่เล่มแล้ว
สงสัยฉันจะแก่ลงจริงๆแล้วสินะเนี่ย ถ้าให้เทียบกับเมื่อก่อนแล้ว แค่ต่อยครั้งเดียวก็สามารถทำลายมิติในต่างโลกให้หายไป 2-3 ดวงได้เลยล่ะนะ จริงหรือ ถ้าอย่างนั้นแล้วเจ้าจะพิสูจน์ยังไงดีล่ะ ฉันก็จะ กลับไปอยู่ในจุดสูงสุดที่ฉันเคยเป็นยังไงล่ะ รู้สึกอย่างกับว่าห้วงมิติอวกาศมันกำลังซ้อนทับกันเลยอะ
ความรู้สึกที่คุ้นเคยนี่มัน
ย่า ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> อะไรกัน อย่าบอกนะว่าโลกที่เจ้าจากมาไม่มีพลังแบบนี้นะ
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย
ทำไมจู่ๆคนคนนั้นก็ดูเด็กลง ถึงจะบอกว่าพลังจะไม่แตกต่างกันมากก็เถอะ แต่นี่นะมันยิ่งกว่าครีมลดเลือนริ้วรอยหน้าเด็กอีกนะเนี่ย
พลังเหมือนเดิมบ้านนายสิยะ นี่นายมองไม่ออกจริงๆเลยหรือไงว่าออร่าของชายคนนั้นน่ะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยน่ะ
ไม่เพียงแต่หนุ่มแน่นขึ้น แต่พลังก็ยังเปลี่ยนแปลงตามอายุด้วยอย่างนั้นสินะ แต่จะบอกอะไรให้นะ ในทวีปแห่งสวรรค์ที่ข้าจากมานั้น ไม่ว่าใครก็สามารถใช้พลังนี้ได้ทั้งนั้น
เทพทุกองค์ฟังข้า ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะได้ล้างแค้นให้กับบรรพบุรุษแห่งทวยเทพของเรา ไปเลยทุกคน ไปทำให้เฮนรี่มันต้องชดใช้กับสิ่งที่มันได้ทำไปกับบรรพบุรุษของเรา
ทราบแล้ว ไปกันเลย พี่ชาย ทีนี้จะทำยังไงต่อดีล่ะ ในโลกที่ข้าจากมานั้น การให้เกียรติและความสุภาพถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ดีล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ ระดับเทพเซียนจักรพรรดิ